นี่คือ skill ของผมตอนนี้ครับ ซึ่งมันยังเป็นแค่ dash โง่ๆ และทุกครั้งที่ผมชนะ ผมจะได้รับ skill ใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ซึ่งผมไม่อยากใช้ dash แล้วนะ เบื่อแล้วนะครับ ถ้าผมชนะ 1 win แล้วผมจะสามารถเลือกได้ 1 แถวนะครับ ว่าผมจะเอา skill ไหนแล้วก็ค่อยไล่แถวไปเรื่อยๆนะจนถึงอันสุดท้ายนะครับผมไม่อยากใช้ dash แล้วนะครับ ใครก็ได้มาเร็วผมจะต้องชนะรอบนี้ให้ได้นะพายอุ้ยเกือบอาจจะต้องเน้นอยู่รอดนะครับ เราอาจจะไม่ได้เน้น kill เท่าไหร่ไม่เอาอย่ามาหาเรา โอเคได้ครับทำไมคนมันเล็งเป้าเราเยอะจังไอ้เหี้ยเอ้ยเอาอีกแล้ว เราจะมาเราต้องเน้นอยู่ไกลๆไปครับ dash เราหวังผลประโยชน์ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับNo ไป ไป อย่ามาหาเราอย่ามาหาเรา โอ้ยโอเคครับได้อยู่ฮะเหลือ4คนเท่านั้นครับโอเคเหลือ3คนสุดท้ายครับ เฮ้ยเราจะได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยหรือเปล่าเฮ้ยผมตื่นเต้นอยู่นะเนี่ยจริง <laughs> ตายซะ ชิบหายเกือบ เกมมันใช้ดาบไฟไปแล้วครับ เอา โอ้ มาเราจะไม่ย่อท้ออะไรต้องสู้ต่อไปครับนี่ dash ผมไม่ได้อัปเกรดด้วยนะเนี่ยยังเป็นแค่ dash โง่ๆจริงๆครับผมยังไม่อยากเปลืองตังค์อัปเกรดตอนนี้นะเฮ้ยชอบครับ ตายซะ ไม่ครับไม่เราต้องไปยืนมุมๆหลบหลังใครสักคนนึงแล้วก็ <laughs> อย่าทำตัวโดดเด่นนะไม่เราอาจจะตายได้เพราะผมอยากอยู่รอดนานๆนะเห็นเราปะวะโอเคเอา โอเคเหลือ4คนครับคนนี้มันมาหาเรารัวๆเลยครับ ตอนนี้เราก็ขอบคุณมากแล้วกันนะ แต่เราค่อยแวะไปหาคนนู้น เอา เฮ้ยมาตีกันเองสิอย่ามาแวะมาหาเรา โอเคเหลือ2คนนะครับโอเคมา โอเคยูฮูแต่เปลี่ยนแล้วครับ <laughs> skill ต่อไปที่ผมจะเลือกนะครับผมขอเป็น invisibility แล้วกันนะ <laughs> เพื่อที่ผมจะได้รอดไปแถวต่อไปได้นะครับไปมาถึงก็ไปเลยครับบ๊ายบายผมว่าเราไปอยู่แถวกังหันลมแล้วกันนะไปหาที่ที่คนน้อยๆนะต่อให้เราหายล่องหนแล้วมันจะได้แบบไม่มีใครสังเกตเรานะครับอ้าวเฮ้ยมันล่องหนมันหายเร็วจังวะเฮ้ยมันบอลมันมาหาเราอีกแล้วไป อยู่ตรงไหนดีวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยผมไม่รู้จะอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ได้ปะได้ครับอ่ะมุมนี้แล้วกันยาวๆเพื่อนยาวๆล่องหนเราหายแล้วครับเดี๋ยวไม่มีใครเห็นเรา เฮ้ยมุมนี้ดีว่ะทุกคนได้เว้ยตีกันไป สวยสวยสวยเย้เหลือ4คนครับผมให้อยู่ยาวๆจนเหลือ2คนสุดท้ายนู่นครับ <laughs> เอาอีจีมันมาแล้ว เอ้าผมมองไม่เห็นโอ้หรือว่าเราจะต้องเล่น2รอบอ่ะผมอยู่ข้างหลังโดมแล้วกันนะครับอยู่ข้างในโดมไม่น่าจะปลอดภัยนะเหมือนเมื่อกี้นะครับผมนี่ครับบอลมาหาเราฮะนี่แล้วกันไป เอา เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเหลือ2คนแล้วเหรอเฮ้ยใช่ปะเนี่ยเร็วไปหรือเปล่าผมใช้ล่องหนไป2รอบเอง <laughs> อะไรวะเนี่ย อืม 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 ตายครับผมเรียบร้อยครับยูผมขอเลือกเป็น freeze แล้วกันแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ใช้ไม่ค่อยเป็นนะ freeze ครับช่วยปกป้องเราในยามคับขันนะครับจะเก็บไว้ใช้ตอนเหลือ2คนสุดท้ายเลยนะครับสำหรับ freeze นิ่งไว้ครับนิ่งไว้ ตายซะ มันกดโล่เล่นแล้วนะเมื่อกี้โอเคครับเราเว้นระยะห่างไว้ตอนนี้เหลือแค่3คนเท่านั้นนะอย่ามาใกล้ได้ไหมขอร้องเหมือนผมโดนลุมเลยอะไรวะเนี่ยอะไรนักหนาเนี่ย โอเค มาตามสูตรครับเดี๋ยวรอผมโตไปหามันนะแล้วค่อยใช้ฟรีนะครับหยุดนิ่งเลยเพื่อนได้ดีได้ คิว เฮ้ยตื่นเต้น <laughs> ไม่รู้ว่าการเล่นเบสบอลนั้นมันจะตื่นเต้นขนาดนี้นะครับมันเหมือนจะมี tele นะ โอเคครับตอนนี้แหละ ไป หายแล้ว เอ้า โอ้ทำไมบอลมันหยุดแข่งวะเอ้าแล้วทำไมมันเร็วอยู่ดีมันเร็ววะเฮ้ยเป็นไปได้วะ เอ้าทำไมเล่นเป็นทีมวะเนี่ยเอ้าชิบหายก็ถ้าทีมชนะก็ถือว่าผมชนะแล้วกันเนาะ โกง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 ครับ <laughs> มีคนใช้ Reaper ด้วยครับเอ้าเราให้Reaper แบกครับส่วนเราสองคนยืนเฉยๆนะ ตาย เนี่ยครับฟอสผมได้ใช้แล้วเดี๋ยววะสวยเพื่อนไปใกล้ๆมันไปใกล้ๆมันลุมเราลุม เอาลุมมันลุมมันก่อนเรื่องอย่างนี้ผมต้องอยู่ไกลๆครับเว้นระยะไว้ เฮ้ยชนะว่ะ <laughs> ได้กด force ไปรอบเดียวเองครับโอ้โห skill ต่อไปที่ผมจะเลือกคือ force field แล้วกันผมเอาโล่แล้วกันนะครับเผื่อจะช่วยให้ผมมีชีวิตรอดใน skill ต่อไปได้นะครับ <laughs> อย่างน้อยก็ 1-1 ได้วะ ตายซะ โอเคเอาโล่มาใช้ตอนนี้ก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับผมจะแอบก่อนนะให้มันแบบคนน้อยๆนะตรงนี้อาจจะมีคนตึงอยู่เหลือ1 2 3 4 6 7 คนคนด้านซ้ายตรงนี้นี่เขาตึงอยู่นะครับเนี่ย จะมาแอบปะโถเอ้ยไม่ได้ครับยากหน่อย อันนะไอคนนี้มันจะดึงใส่เราเหรอ เอาตายครับผมโอ้โหอยากจะดูนะอยากจะดูมากๆคนนี้ตึง นี่ตึง ไม่เล่นดีกว่าไปคนนู้นแล้วกัน <laughs> เฮ้ยทำอะไรเมื่อกี้เขาทำอะไร โอเค 1-1ครับโอ้ยตื่นเต้น โล่มัน หายเร็วมากแล้วบอลทำไมมันกระตุกอย่างนี้ ทำไมบอลกระตุกแบบนี้ Yes K มาดิวะเจอเทคนิคโยกหลังของผม <laughs> skill แถวต่อไปนะครับ ที่ผมจะใช้เลยก็คือพูครับผม <laughs> ผมน่าจะใช้ทำให้ผมเก็บ win ได้ง่ายที่สุดนะ เฮ้ยมันเลือกเป็นทีมอีกแล้วโอ้ไม่เอาเราอยู่ทีมสีน้ำเงินนะครับ เฮ้ยเราอยู่กับคนตึงด้วย เฮ้ยทำอะไรอะเอาด้วย สีน้ำเงินเหมือนจะเหลือแค่3คนนะครับ โอเคแล้วหายไปแล้วครับสีแดงตอนนี้เหลือ 3-3 เท่ากันนะเอาวะสู้เพื่อนสู้ด้วยกัน เออเฮ้ยเอาวะเพื่อนเราโคตรตึงครับ เฮ้ยของจริง มาเลยวะเดี๋ยวคนนี้ผมปิดฉากเองคนนี้ผมปิดฉากเอง ตายซะ โอ้โหเรียบร้อยครับผมโอ้โหมาถึง skill แถวสุดท้ายแล้วครับ skill ที่ผมจะเลือกแน่นอนครับ skill Force ครับผมเป็น skill ที่ผมชอบที่สุดแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องอะไรเลยคือแม่งโคตรสนุก skill แถวสุดท้ายครับผม Force เนี่ย skill ที่สนุกจัด
Nope.
เรียบร้อย เอ้าแล้วใครมาอยู่ตรงเราเนี่ยโอ้ไม่มี skill ให้ผม up แล้วนะตอนนี้คือผมเล่นแล้วครับ <laughs> เล่นแล้วครับไม่สนแล้วครับ <laughs> แล้วคนรู้สึกว่าคนน้อยแล้วรอบนี้ ยัดแค่เอาไม่โดนครับ ปามตอนนี้ก็ใช้เอามันอย่างเดียวครับ เฮ้ยทำไมมันไม่เด้งอ๋อ มัน lag นะเหมือนเซิร์ฟจะ lag วะอุ้ยอุ้ยเหี้ยเขากันได้ด้วยครับ <laughs> เฮ้ยเขาดึงเองตายเอง เหี้ย เราเหลือ1-1แล้วครับ เฮ้ยเมื่อกี้ฟอนต์ไม่โดนเหรอ มาดิวะ โอเคตายครับเมื่อกี้เหมือนบอลแหลกเลยนะสำหรับคอนเทนต์อัพ skill ของผมก็มีแค่นี้แล้วกันนะครับแล้วก็ใครมาเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเอามึงใครเนี่ยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับแล้ววันนี้ขอบคุณที่รับดูจนถึงตอนนี้ครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยใครมันมาปิดคลิปอะไรกับผมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย <laughs> โอเคคอนเทนต์หน้าเป็นอะไรฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับบาย